บ่าวบอสเสียน้ำใจพี่น้องเอ้ย
บ่าวบอสเบิดกำลังใจเลย
ซื้อซี้นมากำลังว่าสิเอาออกมาลาบ
เฮาจะไปบ่อยากเนาะ
สาวใบเพิ่นว่าบ่อยาก เอาลาบงัว จักจะได้ โอ้ อัดประตูแล้วพี่น้องเอ้ย สาวใบบ่าวเทิด อัดประตูบ่ว่าซั่น บ่าวบอสเสียน้ำใจพี่น้องเอ้ย
บ่าวบอสเบิดกำลังใจเลย
ซื้อซี้นมากำลังว่าสิเอาออกมาลาบ
เฮาจะไปบ่อยากเนาะ
สาวใบเพิ่นว่าบ่อยาก เอาลาบงัว จักจะได้ โอ้ อัดประตูแล้วพี่น้องเอ้ย สาวใบบ่าวเทิด อัดประตูบ่ว่าซั่น อ้าว พี่น้องเอ้ยเนาะ
ลาบงัวมาให้เดี๋ยวอันนั้นพี่น้องเนาะ
โอ้ย ก็คือสิฮู้แหละพี่น้องเนาะ เพิ่นก็สิคิดว่าเฮานี่มาจุนจ้านกับครอบครัวของเราบ่ หรือว่าจั่งใด เอา ต้องขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ ก็คือเพิ่นอัดประตูแล้วพี่น้องเอ้ย หลังจากเห็นในคลิปบ่าวน้อยแล้ว พ่อแฝดก็รู้สึกบ่ดีใจปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะ เอา บัดนี้ทางพ่อแฝดและก็ทีมงานนี่ก็สิได้ไปลาบอยู่เฮือนป้าออดพี่น้องเอ้ยเนาะ
จบภารกิจพี่น้อง
ชัดเจนแล้วพี่น้องเอ้ย ทีมงานก็เสียใจหลาย
บ่ซื้อแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย เอาไปช่วยเหลือคนที่เพิ่นต้องการความช่วยเหลือดีกว่า
เป็นไดบ่าวบอส เรื่องข้าวเรื่องน้ำ
เข้าใจแล้ว
เสียความรู้สึกหลายบ่
ทีแรกว่าสิลาบงัวกินเขามาแล้วหมู่ถามว่าบ่กิน บ่กินละ ว่าสิไปลาบกินบ้านป้าออดมา
พี่น้องเอ้ย เสียใจอยู่ พ่อน้องแฝดก็ได้ เพิ่นอาจสิบ่พอใจในทีมงานเฮานี่ล่ะ เฮาก็บ่ฮู้จั่งใด
ด่าเฮาในคลิป ว่าอันเฮาบ่เอาเงินให้ซื้อน้ำ ทั้งๆที่เฮาเอาให้อยู่ เพิ่นอยากได้ 100,000
อยากได้หลายกว่านั้นบ่ หรือว่า
มาปะ บ่บอส ข่อยบ่ทันได้กินข้าวนะ
เสียความรู้สึกหลายเนาะ พ่อน้องแฝด
เสียแล้ว
อ้าว พี่น้องเอ้ย เดี๋ยว
ซี้นมา 3 กิโลพี่น้องเอ้ย
พ่อน้องแฝดสิไป อธิบายอีกในคลิปอีกพี่น้องเนาะ
ไปพี่น้อง ไปลาบ
มุงน้ำบาดาล เข้าน้ำที่แจ้งข่าวดีไว้ก็คือสิจบบริบูรณ์ เฮาก็สิ
ก็คือเอาจังซี่ซะพี่น้อง
ต่อพี่น้อง เพราะว่าหมู่บ่ต้อนรับ
พ่อน้องแฝดกับอีตน กับอีตนได้ อีตนสาวใบ พี่น้องเอ้ย พ่อน้องแฝด
ผลประโยชน์ซื่อๆ ทั้งๆ ที่ประโยชน์เขาก็ได้ทั้งดินทั้งเฮือน ได้ทั้งข้าวทั้งน้ำ
แม่น
ก็มีประโยชน์ทั้งสองฝ่ายหั่นแหละ
เอ้า บ่เว้าหยังหลายพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพ่อน้องแฝดสิออกไปอธิบายอีก
บ้านป้าออดดีกว่า ในเมื่อเป็นแนวนี้แล้วก็
สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคน เบิดสุหม่องสุบ่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ฮ้าย พี่น้องเอ้ยเนาะ กะมาเฮือนป้าออดพี่น้องเอ้ยเนาะ หลังจากไปเฮือนสาวใบเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือทางบ่าวเทิดเพิ่นอาจสิบ่พอใจกับทีมงาน หรือว่าลาวมีเรื่องในใจอิหยังเฮาก็บ่ฮู้พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางทีมงานก็คือว่าบ่ได้เฮ็ดอิหยังหั้นนะพี่น้องเอ้ย และพ่อน้องแฝดก็เห็นในคลิปบ่าวน้อยพี่น้องเอ้ย พ่อน้องแฝดก็เสียใจอยู่ได้พี่น้องเอ้ย เสียความรู้สึกหลายพี่น้องเอ้ย บ่ว่าแต่ทีมงานเนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย สงสารแต่สาวใบ ก็คือมื้อนี้ทางทีมงานได้ตั้งมกตั้งใจ ทางบ่าวบอสเพิ่นก็ได้ซื้อซี้นมา ว่าสิมาลาบสู่สาวใบกินพี่น้องเนาะ มาลาบสู่สาวใบกิน แล้วบัดนี้ทางไอ้เทิดก็เห็นทีมงานมาจอดรถ ก็เว้าว่าสิมาลาบซี้นลาบหยังสู่กินหั่นละเนาะ สาวใบนั่งอยู่ในเฮือนพี่น้องเอ้ยเนาะ บัดนี้บ่าวเทิดให้ปิดประตูพี่น้องเอ้ยเนาะ สั่งให้ปิดประตูว่าซั่นซะ เพิ่นคือสิบ่ต้อนรับเฮาละพี่น้องเอ้ยเนาะ เสียใจพ่อน้องแฝดก็ได้ สาวใบลาวก็ฟังความผัวลาว ก็บ่ถือสาลาวหรอกพี่น้อง แต่เสียใจกับความรู้สึกกับบ่าวเทิดนั่นล่ะเนาะพี่น้องเอ้ย เนื่องจากว่ามื้อวานนี้บ่าวเทิดลาวก็ได้เว้าทางทีมงานเนาะพี่น้องเอ้ย เรื่องน้ำเรื่องใน และก็บ่าวน้อยถามว่าเป็นหยังน้ำหมด น้ำหมดนี่คือบ่ได้มีไผเข้ามาหาบ่ คือพากันหิวน้ำบ่หั้นนะพี่น้องเอ้ย คือบ่มีไผไปซื้อว่าซั่นเนาะ ก็คือสิเอาเงินให้ลาวนี่ ลาวบ่ไปพี่น้อง ให้ 10 พันเนาะพี่น้องเอ้ย ลาวบ่ไป ทางบ่าวคำไพนะว่าสิให้อยู่ 20 พัน ให้ลาวไปซื้อ ลาวบ่ไปเนาะ แต่ว่าตัวนี้นี่พ่อแฝดออกมาก่อนแล้ว ก็คือลาวขอเงินนำบ่าวคำไพนี่ 100,000 ทางไอ้เทิดนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่าวคำไพน่ะบ่ได้ให้พี่น้องเนาะ อาจสิโมโห หรือว่าขาดในสิ่งที่บ่ดี ขาดในตัวนั้น พ่อน้องแฝดสันนิษฐานคิดว่า อันนี้กะ พี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็ขอนำบ่าวบอส 50 บ่าวบอสก็บ่ได้ให้พี่น้องเนาะ ทางน้ำน่ะ ทางทีมงานเอาให้ เอาเงินให้พี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าลาวสิไป แต่ลาวบ่ยอมไป ทีมงานก็เลยบ่ได้ไปซื้อเลยวานนี้พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ได้เนาะ แต่เมื่อน้ำกินน่ะนะ ทีมงานสิเอาเงินให้อยู่ เป็นหยังเพิ่นคือบ่ไปหั้นนะพี่น้องเอ้ย บ่ได้ดังจุดประสงค์ดังที่เพิ่นต้องการบ่พี่น้องเนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เสียใจ เสียใจเนาะ พ่อน้องแฝดก็ได้ซื้ออันนั้นขนมมาฝากเพิ่นในมื้อวานนี้ตอนเช้า ซื้อขนมซื้อข้าวสาคู แต่ว่าน้ำตาลนี่บ่ได้ซื้อนะ กับกะทิว่าซั่นซะ เอาเป็นมื้อหน้าเด้อ พ่อน้องแฝดว่าเนาะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าในฮ้านมัน เพิ่นว่าบ่มีกะทิว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ มันบ่แม่นฮ้านใหญ่หั้นนะพี่น้องเอ้ย เพราะน้ำตาลอยู่นี่ก็มีหั้นนะ พ่อน้องแฝดถามกะทิบ่มีแล้วก็เลยบ่ได้ซื้อเลยน้ำตาลหั้นนะ เพราะว่าสิมาซื้ออยู่ฮ้านฮิมบ้านนี่ก็มีว่าซั่น หลังจากได้ยินอ้ายเทิดเว้าแนวนั้นก็เสียความรู้สึกหั้นนะพี่น้องเอ้ย พ่อน้องแฝดก็ได้ เอา พ่อน้องแฝดก็สิเข้าอยู่พี่น้องเนาะ ก็บ่แม่นว่าสิบ่เข้าหาอ้ายเทิดสาวใบดอก แต่ว่าสิเข้าหาสาวใบหั้นแหละ อีโตนสงสารสาวใบ แต่ว่าสิเข้าไปผู้เดียวก็สิบ่กล้าเข้าไปแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางอ้ายเทิดเพิ่นก็คือเห็นนั่นแหละ บางเทื่อลาวบ่พอใจหรือว่าอิหยังก็ โอ้ ย้านอยู่ พ่อน้องแฝดก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ คือสาวใบนี่สงสารพี่น้อง ลาวก็ฟังความผัวลาวนี่ก็นี่พี่น้องเนาะ เอ้ย พี่น้องเอ้ย อ้าว มีแต่ว่าพ่อแพทย์สิไปเบิ่งทางเฮือนป้าออดก่อนพี่น้องเนาะ ดำเนินภารกิจทางเฮือนป้าออดอีกก่อนพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใด เดี๋ยวพ่อน้องแฝดสิอธิบายอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเนาะ เรื่องบ่าวเทิดสาวใบ มื้อนี้หาสิเห็นกับตาพี่น้องเอ้ย พ่อน้องแฝดเข้ามากับสั่งให้เมียปิดประตูเลย โอ้ย พี่น้อง เสียความรู้สึกหลาย โอ้ย บ่อยากสิเว้าเลย พ่อน้องแฝดก็ได้ พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ นี่พี่น้อง มาเบิ่งเฮือนป้าออด มาเบิ่งเฮือนป้าออดนี่พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ ถือว่าปากกระจุงกระจาด พ่อลุงเพิ่นแอ้มได้นี่เนาะพ่อลุง
แอ้มแล้ว เริ่มแผ่นหนึ่ง
เริ่มแผ่นหนึ่งเนาะ พุ้นพี่น้องเอ้ย กำลังหามมา โอ้ พุ้นเนาะ พ่อลุง ไม้เฮายังบ่พอจักเซนล่ะ ฮะ คือยังหลายอยู่เด้นี่ ตัวเทิงก็ยัง ข้างนี้เฮาพอแล้ว ฮะ
หกโตนั่นน่ะ
หกโต ได้คุยกับบ่าวแสนเพิ่นบ่ เพิ่นว่าจั่งใดเอ้า
ยังบ่ทันได้โทรถามเพิ่นเลย บ่ทันได้คุยซ้ำติ
โอ้
เนี่ย ทุกคนมาจะบอก
ใส่ทางตั้งเด้
ใส่ทางตั้งมันลื่นหลายเด้ มันได้ตัด
ได้เจ้าสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ มันบ่ถึงนี่นะ แล้วสิได้ตัดเอาบ่ ตัดเปอะขึ้นบ่ หรือว่าจั่งใด
หรือว่าเอาสังกะสีใส่เอาเลย
คันใส่ทางตั้งแล้วมันได้สามแผ่นนะ
มันมากะ มันสูงแฮงบ่พ่อลุง
เอามันจุสังกะสีแฮงคักแล้ว
เราเว้านะ สูงแฮงเราว่าหั่นนะ หรือว่าแนวใด
พี่ มันประกบ
ตั้งนี่
เออ ลองประกบเบิ่งอยู่หาไอ้แผ่นนี่ฮะ ฮะ
มัน
ตั้งมันก็สิ
ตั้งเจ้าได้เก็บงาน
แผ่น
เปลืองหลายแผ่นได้เลย แม่นอยู่ เปลืองหลายแผ่น อย่าว่ามัน
เปลืองอยู่ หากแต่ว่าตัวนี้
มันเศษน้อยหนึ่ง เอาหาอัน
ต่อก็ได้
คันเราดูปิดนะ แล้วจัง
โอ้ ก็งาม งามอยู่ดอก
เออ แล้วสังกะสีนอน
เอาซ่ำนี้ล่ะ ผู้ใดสิรอด
<laughs> ผู้ดีได้ซองบ่
อย่าว่ามันบ่ปิดคัก
เว้าเรื่องแผ่นเฮานี่แหล้ว มันสิบ่พอเนาะ มันจะตัด
เออ
ยากมา
โอ้
เอาอันนี้มาส่ง
สบาย
เอานี่มาใส่
โอ้ เอามาส่งป้าออดบ่ สบายดี
ก็ไปส่งป้าออดอยู่เฮือนละวะ เอาอยู่ใส่ก็ได้
เนาะ
น้องเอ้ยเนาะ อาจสินิสัยก้าวร้าวแน่
ผัวเราสอนมา
อาจสิจากคำสั่งบ่าวเทิด พ่อน้องแพทย์คิดว่า
เออ แม่น 100%
พี่น้องเนาะ ให้เอานี่มาคืนป้าออด พ่อน้องแพทย์คิดนะพี่น้องเอ้ย
แม่น
เปิดอาลาดไปแล้ว
ผิดใจบ่
ผิดใจ
ผิดใจเอาตัวนี้มาส่ง ยืมเขาบ่
ยืมของป้าออด
ยืมของป้าออดไปแล้วผัวสั่งมาส่ง
นี่เลยพี่น้องเอ้ย
เอามาให้ป้าออดนี่ เอามาถิ่มแบบนี้เลยบ่นี่
บ่าวเทิดนี่ฮะ
เอ้า จ้า เราสบายคือเฮาฮู้อยู่แล้ว
เก็บไปให้ป้าออดก่อนพี่น้อง
ฮะ
อันนี้เฮาก็บ่ฮู้ได้จุดประสงค์เราไปพังอีหยังกะ แต่ว่าเสียใจหั้นนะ ทีมงานเฮาก็ได้พี่น้องเอ้ย
แล้วเฮาช่วยจนได้ที่อยู่กับเซา
ถือว่าเราอาจสิบ่อยากให้ทีมงานเฮาเข้าไปแล้ว ก็สิได้หยุดแล้วพี่น้อง ค่อยๆ ห่างๆ หั้นนะ
ของป้าออดบ่นี่ ป้าออดบ่
ห่างๆ ไปเนาะพ่อลุงเนาะ
โอ้ ปล่อยตามกรรมตามเวรไปเด้อ
พ่อลุงว่าปล่อยให้ตามกรรมตามเวร เออ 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 เอาลองแทกเบิ่งพ่อลุง
เฮาสร้างดีส่ำนี้แล้วก็มันบ่มักดี
เมตร 80 บ่น่ะ เมตร 70
บ่แม่น 63
คุงสังกะสีเลยบ่
คุงเสานี่
โอ้
เฮาสิตัดต่อนี่นะจิ
โอ้
แต่ว่าส่วนเหลือนี่ก็
เดี๋ยวตัวมันเหลือเอาใส่ก็ได้นี่
แปะไปยังเทิงอันนั้น
มันมีแม่แนบอยู่
โอ้
เอาไปซี้ซะ มันเพราะว่าคันเฮาตั้งขึ้นหลายมันสิเป็นประมาณสามแผ่นพุ้นนะนี่
มันได้ตัดถิ่มคือเก่า
เอา อันนี้ตัดถิ่มคือเก่า เสียคือเก่าเนาะ
แม่น
โอ้ เอาแบบนี้ซะพ่อลุง แบบเจ้าเฮ็ดนี่ล่ะ
แม่น เพราะว่า
เอาตั้งขึ้น
ส่วนนี้เฮาก็
เทิร์นบ่พ่อแม่
แม่น แต่เทิร์นในตัดถิ่มคือเก่าหั่นนะ พ่อลุงเพิ่นเลยเฮ็ดแบบนี้
แก้ขึ้น
งามคือกัน
งามอยู่
แล้วพุ้นแหละ จะรู้จัก
แม่นๆ เอาเฮ็ดเลยพ่อลุง แล้วแต่เจ้า เอ้ยเนาะ สิได้ตัดอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ พ่อลุงเพิ่นก็ได้ เพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย ในเรื่องอันนั้นเด้พ่อลุง เรื่องสังกะสีนี่ 10 แผ่นบ่
แม่น คันว่าเป็นไปได้ก็ 5 ฟุตก็พอแล้ว 5 ฟุตก็
10 แผ่นนี่ 5 ฟุตเนาะ
แม่น
โอ้ และประตูป่องเยี่ยมนี่สิได้ตีขอบเอาเนาะ
ตีขอบเอา
แม่น ขอบไม้ เอาไม้สองมัดนั่นเด้
แม่น
สองมัดที่เพิ่นซื้อมาน่ะ
โตยืนมันก็เฮาสิเฮ็ดเป็นวงกับไม้ 48 นี่แล้ว
โตยืน
แม่นๆ เฮ็ดเป็นวงป่องเยี่ยมเด้ เอาไม้ 48 นี่แหละ แต่ว่ามอบ เวลาเฮามอบเข้าโตอันฝากับอันนั้นนี่ มันสิเป็นที่ได้เฮาฝากระตาดมัน บางทีมันก็สิหลุด เพราะว่าจะเอาไม้แนบวงประตูอีกเด้ เฮ็ดเป็นมอบเลยนะ
โอ้
บ่
มีวงกบมานะ บ่มีวงกบเนาะ
แต่ว่าเฮาเอาไม้แป้นนี่เฮาก็ตีเอามา บางทีมันก็สิหลุด จำนี้เฮาสิเอาไม้ 25 นะ มาแปะใส่นะ มันเป็นขอบมันเลย
เป็นขอบประตูเนาะขอบ
แม่น บ่ให้เห็นส้น
โดย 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 งามคือกันแบบน่ะ ละเอียด น้องเอ้ยเนาะ
ป้าออดถามเรื่องข้าวทีนี้ พ่อน้องแฝดเอามาบ่
พ่อน้องแฝดบ่ได้เอามาเด้อข้าว
หนึ่งเด้อข้าว
พากันนึ่งกินนั่นแหละกับช่างเพิ่น อิ่มเนาะ เออ พี่น้องเอ้ย ประตูนี่ไม้อันนั้นนี่สิเฮ็ดขอบเอา ก็คือ นี่ละพี่น้องเอ้ย
เอาไม้เฮ็ดเอาเองเนาะ ขอบ
แม่น ไม้เฮ็ดขอบเอง
ประตูนี่คือกันเอาไม้สองโตเอาโลดนี่ ไม้ 18 สองโตนี่ ประตูทางเข้านี่ ตามว่า
ขอบประตูใหญ่เห็นบ่
แม่น
แม่น เอาไม้อันนั้นก็ได้ จึงแน่นหนาดี
แม่น ไม้ 48 เท่านี้แหละ ขอบประตูใหญ่นะ
เบิ่ง
สิเหลือไม้ 48 เฮานี่สิได้ใช้จักโตพ่อลุง เอาให้พ่อลุงลองไล่เบิ่งดู ยังเหลืออยู่นี่
อย่าพอเฮ็ดนะ
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งคร่าวๆ เดี๋ยวให้พ่อลุงเพิ่นคำนวณไม้ที่ต้องใช้ก่อน เพิ่นเฮ็ดไปก่อน เดี๋ยวสิได้สั่งมาทีเดียวนะ ตัวใดยังอันนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ
ต้องได้ใส่ทางขวางนี่ ทางพ่อลุงเพิ่นนี่สิใส่บ่ หรือว่าสิติดแต่ทางตั้งเลยนี่
บ่ตั้งเลย
แบบว่า
พ่อสิตั้งเอานะ
ทางขวางนี่บ่ได้ใส่บ่
แม่น
ตั้งเอาได้ บ่ได้ใส่เป็นล็อกเป็นขวาง
บ่ได้ใส่เป็นล็อกคืออันนี้ได้บ่าวคำไผ
บ่ได้แม่นเฮาสิแอ้มบางใบคือเฮือน
แม่น มันเป็นแบบนี้นะบ่าวคำไผ
เฮาต้องได้ตอกติดกับไม้เซ็นคือเก่าแหละ
ตอกชิ้นอยู่ เฮาจะเฮ็ดแบบนี้นะ
แม่นอยู่ แต่ว่าเฮาก็ต้องได้วัดระยะว่าง เฮาสิเอาอยู่วางกลางหรือเอาอยู่มุมใดของ
มุมกลางเลยแหละนี่ แบบนี้แหละ แบบคือพ่อลุงเว้าแหละ เฮาเข้าใจอยู่
แม่น
เพราะไม้เซ็นตัวหนึ่งตัวหนึ่งนี่ แล้วก็กาดเฮ็ดบ่องเยี่ยมเลย
สองข้างเฮาก็หารครึ่งโต
เออ แม่นละ เข้าใจละพ่อลุงเอ้ย
เข้าใจอยู่ เฮาฮู้
เฮ็ดแบบนั้นละ
แต่ว่าเฮาสิเอาห้องกว้างปานใดอันบ่องเยี่ยมนะ สิเอาจัก
สิเอามุง
จักเซนละ
สังกะสีนี่บ่
ส่ำสังกะสีพ่อลุง เพราะว่าบ่องเยี่ยมเฮาสิเอาสังกะสีเอา
แม่น
เท่าใด 60 65 หรือ 70
ประมาณปอง 80 นี่แหละ
เอาเจ้าแทกเอาสังกะสีก็ได้
แม่น
80 นี่แหละ ส่ำป่องเยี่ยม ส่ำประตูห้องน้ำว่าซั่นซะ
โดย
สังกะสีแผ่นหนึ่ง
แม่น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 
ถ้าเป็นไปได้นั่นประตูให้เพิ่นเอาแผ่นเรียบแผ่นสังกะสีร่องน้อยๆ อะ
โตที่เอาตัวนั้นแหละแผ่นเรียบตัวนั้นมันสิงามเนาะพ่อลุงเนาะ
แม่น มันงาม แต่ว่าเฮาเอาเป็นร่องใหญ่ๆ นี่มันบ่อยากงาม
โดย
แต่ว่าบ่วงแจบๆ
สังกะสีเรียบ สังกะสีแผ่น
มีสีแดงสีเขียวดอก
สิเอาสีเขียวเนาะ
แม่นๆ งาม มันอ่านไปเลย
โดย โดย
สองแผ่นสะ สองแผ่น คือเฉพาะอยู่ทางป่องเยี่ยมทางป่องใหญ่เนาะ
สองแผ่นแหละ ป่องเยี่ยมเอาสองแผ่น สองป่อง
สองป่องตัดครึ่งได้แผ่นหนึ่งได้สองอ่ะ
แม่น แต่แผ่นหนึ่งเฮาสิมาใส่ประตูใหญ่
แม่น
แล้วขอบวงกบแล้วก็สิเอาไม้น้อยเอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ไม้น้อยนั่นเลย ก็คือทางบ่าวแสนนี่เพิ่นมีเวียกว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นอาจจะบ่ได้เข้ามา ทางเอื้อยจูดี้เพิ่นเลยมอบให้เฮ็ดตัวนี้เลยหั้นนะพี่น้อง สั่งสังกะสอกกะสีเข้ามาเลย พี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวพ่อแพทย์สิจบไปก่อน คลิปนี้หลายนาทีพอสมควรแล้ว จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อน้องแฝดแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย สบายดีและสวัสดีพี่น้อง